สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาศึกษาในพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในอพยพบทที่ 4 นะคะ ข้อที่ 24 ถึง 31 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ในอพยพบทที่ 4 นะคะ ข้อที่ 24 ถึง 31 ก็คือเป็นตอนที่โมเสสกลับสู่อียิปต์นะคะ ก็ข้อที่ 24 กล่าวไว้ว่า ตรงที่พักระหว่างทาง องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาพบโมเสส และจะทรงประหารชีวิตเขา 4 แต่นางสิปโปราเอามีดหินคมเฉือนหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศบุตรชายของตน เอาไปแตะเท้าของโมเสส และกล่าวว่า ท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตต่อดิฉัน 26 ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงละจากโมเสส ครั้งนั้นนางกล่าวถึงเจ้าบ่าวแห่งโลหิต หมายถึงการเข้าสุหนัต 27 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอาโรนว่า จงไปพบโมเสสในถิ่นกันดาร ดังนั้นอาโรนจึงไปพบโมเสสที่ภูเขาของพระเจ้าและจูบเขา 28 โมเสสเล่าให้อาโรนฟังถึงทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งให้พูด และหมายสำคัญทุกอย่างที่พระองค์ทรงบัญชาให้เขาทำ 29 โมเสสกับอาโรนจึงเรียกประชุมผู้อาวุโสทั้งหมดของชนอิสราเอล 30 และอาโรนแจ้งให้พวกเขาทราบทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสส โมเสสได้ทำหมายสำคัญต่อหน้าประชากรด้วย 31 พวกเขาจึงเชื่อ และเมื่อพวกเขาได้ยินว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงห่วงใยและเห็นความทุกข์ลำเค็ญของพวกตน พวกเขาจึงกราบลงนมัสการ อาเมน
อาเมน
เราจะเห็นได้ว่าในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ โมเสสอยู่ในฐานะผู้นำนะคะ ผู้นำชนอิสราเอลออกจากอียิปต์นะคะ ก็คือ แต่ว่าตอนนี้โมเสสกลับมาอียิปต์นะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ในข้อที่ 27 นะคะ ที่กล่าวไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอาโรน จงไปพบโมเสสในถิ่นกันดาร ดังนั้นอาโรนจึงไปพบโมเสสที่ภูเขาของพระเจ้าและจูบเขา เราจะเห็นได้ว่าทั้งโมเสสและอาโรนมีการเชื่อฟังพระเจ้า เหมือนพระเจ้าตรัสกับโมเสสแล้ว พระเจ้าก็ตรัสกับอาโรน อาโรนจึงไปพบเขาที่ภูเขาของพระเจ้า ภูเขา ทำไมจึงเรียกภูเขาของพระเจ้า เป็นที่ที่อธิษฐานกับพระเจ้านะคะ แล้วก็ปกติคริสเตียนก็เจอกันก็จุ๊บนะคะ จุ๊บด้วยจุมพิตด้วยความบริสุทธิ์นะคะ สิ่งสำคัญในตอนนี้ที่อยากจะกล่าวก็คือผู้นำต้องทำก่อนนะคะ ทำไมผู้นำต้องทำก่อนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับโมเสสนะคะ เมื่อเราอ่านมาเราจะรู้ได้ว่าพระเจ้าสั่งเขาอย่างชัดเจนแล้วว่า จงกลับไปอียิปต์เพราะพวกที่ต้องการฆ่าเจ้านั้นตายไปแล้วก็คือตอนนั้นโมเสสก็ได้ทำผิดพลาดก็คือฆ่าชาวอียิปต์เสียชีวิตแล้วก็โมเสสก็หนีออกมาตอนสมัยที่โมเสสยังเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าหญิงแห่งอียิปต์นะคะแต่ตอนนี้พระเจ้าเรียกโมเสสมาในฐานะอีกฐานะนึงนะคะไม่ใช่เจ้าชายก็คือในฐานะผู้นำนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในข้อ 24 นะคะกล่าวไว้ว่าตรงที่พักระหว่างทางองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาพบโมเสสและจะทรงประหารชีวิตเขาทำไมพระเจ้าจึงอยากประหารชีวิตโมเสสโมเสสทำอะไรผิดเหรอตอนนี้แต่เมื่อเราอ่านข้อที่ 25 นะคะแต่นางซิโปราเอามีดหินคมเฉือนหนังหุ้มปลายอวัยวะบุตรชายของตนเอาไปแตะเท้าของโมเสสและกล่าวว่าท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตต่อดิฉัน ก็คือนางรู้ว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะข้อที่ 16 กล่าวไว้ว่า ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงละโมเสสไปครั้งนั้นนางกล่าวถึงเจ้าบ่าวแห่งโลหิตหมายถึงการเข้าสุนัตก็คือปกติแล้วชาวอิสราเอลจะมีการเข้าสุนัตก็คือตัดปลายหนังหุ้มองคชาตนะคะเพื่อแสดงว่าได้ติดตามพระเจ้าหรือ ก็คือเป็นสิ่งที่ชาว ฮิบรูต้องทำนะคะแต่ว่าตอนนั้นโมเสส ลืมทำให้กับบุตรชายของตนนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็มีความโกรธแต่จริงๆการเข้าสุนัตที่แท้จริงก็คือการเข้าสุนัตโดยความเชื่อในพระเจ้านะคะซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะแตกต่างกับในสมัย อิสราเอลนะคะแล้วก็นางซิโบราก็ได้ทำเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จึงละจากโมเสสไปนะคะแล้วก็ พระเจ้าบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอาโรนว่าจงไปพบโมเสสในถิ่นกันดารดังนั้นอาโรนจึงไปพบโมเสสที่ภูเขาของพระเจ้าและจุดเขา ตอนนี้นะคะพระเจ้าเรียกโมเสสแล้วพระเจ้าก็เรียกอาโรนนะคะอาโรนเป็นผู้ช่วยของโมเสสนะคะแล้วก็โมเสสก็เล่าให้อาโรนฟังทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสให้พูดหมายและหมายสำคัญทุกอย่างที่พระเจ้าทรงบัญชาให้เขาทำทำไมโมเสสถึงต้องเล่าให้อาโรนฟังเพราะโมเสสเป็นเหมือนผู้นำผู้นำก็ต้องถ่ายทอดให้ผู้ที่เป็นผู้ช่วยของเขาก็คืออาโรนนะคะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะ อย่าเรานะคะชีวิตของเราอย่าใช้ชีวิตแบบสองมาตรฐานนะคะทำไมสองมาตรฐานหมายความว่ามาตรฐานหนึ่งแบบโลกมาตรฐานหนึ่งแบบพระเจ้าเราต้องใช้ชีวิตมาตรฐานเดียวคือมาตรฐานของพระเจ้านะคะแล้วก็ ถ้าพระเจ้าให้เราทำสิ่งใดนะคะเราก็ต้อง เหมือนพระเจ้าให้เราทำบางอย่างเราก็ต้องทำและก็ต้องนำสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ ต้องทำอย่างสุดกำลังของเรานะคะแล้วก็ โดยนะคะโดยที่เราไม่ละเลยว่าคนนั้นนะคะเป็นใครก็คือเวลาเราทำสิ่งใดเราทำกับทุกคนเหมือนกันนะคะแล้วก็เมื่อเรา เรียกร้องให้คนอื่นทำเราก็ต้องสัตย์ซื่อหมายถึงว่าตัวเราเองก็ต้องสัตย์ซื่อทำสิ่งนั้นและก็ ให้การกระทำของเรานั้นนะคะ เช่นเดียวกับที่เราปรารถนาให้ผู้อยู่ภายใต้เราทำนะคะ และเราจะเห็นได้ว่าก็คือโมเสสก็เป็นแบบอย่างกับอาโรนนะคะ และก็ในตอนนี้นะคะก็คือ โมเสสกับอาโรนก็เรียกประชุมผู้อาวุโสทั้งหมดก็คือสิ่งสำคัญของสำหรับอิสราเอลก็คือมีผู้อาวุโสมีเผ่าต่างๆใช่ไหมคะเพราะมีทั้งหมด 12 เผ่าแล้วก็เรียกมาชุมนุมกัน แล้วก็อาโรนก็ได้แจ้งพวกเขาทราบทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสก็คือพระเจ้าบอกอะไร บอกทั้งหมดกับผู้อาวุโส แล้วก็โมเสสก็ได้ทำหมายสำคัญต่อหน้าประชากรด้วยก็คือ หมายสำคัญที่พระเจ้าให้โมเสสทำเราก็เห็นนะโดยการวางไม้เท้าเป็นงู โดยเอาเสื้อใส่ก็เป็นโรคเรื้อนเอามือออกก็มือหายดี ก็คือทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยพระเจ้าอยู่กับโมเสสนะ คุณสามารถตามฉันมาได้เพราะฉัน ตามพระเจ้านะอะไรเงี้ยแล้วก็ ผู้อาวุโส เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือพวกเขาก็จึงเชื่อและเมื่อเขาได้ยินว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงห่วงใย และเห็นความทุกข์ลำเค็ญของพวกตนพวกเขาจึงกราบลงนมัสการ ก่อนที่เราจะนำใครนะคะ เราต้องรู้ว่าผู้อยู่ภายใต้เรามีความยากอะไร เราเห็นได้ว่าตอนนี้ผู้นำอาวุโสเห็นว่าพระเจ้าทรงใช้โมเสสมาช่วย และเขาจึงเชื่อและเขาเห็นว่าพระเจ้าห่วงใยเขาอะพระเจ้ารู้ พวกเขารู้ว่าพระเจ้าห่วงใยเขาเพราะฉะนั้นจึงใช้โมเสสมา และพระเจ้าก็เห็นคำอธิษฐานที่ชาวอิสราเอลอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ในตอนนี้ก็คือเห็นความทุกข์ลำเค็ญของพวกตนก็คือพระเจ้ามองเห็นนะว่าอิสราเอลโดนกระทำอย่างไรบ้าง โดยที่ชาวอียิปต์ทำอะไรบ้างใช้แรงงานอย่างหนักหรือหลายๆอย่าง และที่สำคัญพวกเขาก็กราบลงนมัสการพระเจ้า เราจะเห็นได้ว่าในตอนนี้คือผู้อาวุโสและทั้ง 12 เผ่ามีความเชื่อฟังและเห็นว่าพระเจ้ารักเขา เราต้องทำให้คนภายใต้เห็นว่าเรารักเขา และเขาจะตามเราแบบที่เหมือนที่ พระเจ้าเรียกโมเสสและอาโรนก็คือในการเชื่อฟังและนำอิสราเอลเพราะการนำ คนจำนวนมากมายเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย เราต้องได้ใจของเขามาก่อน เราต้องเป็นแบบอย่าง มีหลายสิ่งหลายอย่าง เราต้องเป็นแบบอย่างเขาห่วงใยเขาจริงๆอธิษฐานเผื่อเขาอะไรเงี้ย ทำให้ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ค่ะย้อนกลับมาในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราจะนำใครอ่ะเราต้องเป็นแบบอย่าง เราต้องใช้ความรักของพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เห็นว่าพระเจ้าทรงเห็นความห่วงใยของเรา ก็คือปกติแล้วพระเจ้าดูแลลูกของพระเจ้าทุกคนอย่างละเอียด ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีความเชื่อ ไม่ว่าคุณยากจนหรือร่ำรวยแต่พระเจ้าทรงรักคุณ แล้วก็ เมื่อเราพบกับพระเจ้าชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนและเราก็จะเป็นพระพรกับคนอื่น โดย ความรักของพระเจ้าทำงานในใจของเราไม่ใช่เราใช้ความรักหรือสติปัญญาของเรา แต่พระเจ้าจะทรงใช้ความรักและสติปัญญาของเราในการนำและดูแลคนภายใต้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ค่ะ